เลี้ยงดูมาครับผม
เดี๋ยวก็ต้องแต่ฮอดแต่ออก
ลูกนางไม่ดีเนี่ยลูกชายโอ้ยงาม
ไงครับรู้
ก็ไม่รู้ครับมาอย่างไง
อืมอืม
แต่มีน้องสาวน่ะไปไปเกี่ยวหญ้า
อืม
ไปเหยียบแล้วมันก็หลุลงไปก็เก็บมาดูครับมาดูก็เป็นยา
อืม
แต่แต่ไม่รู้ว่าจะเอามาวางไว้วันไหนตรงไหนไม่รู้แต่พอบังเอิญไปเกี่ยวหญ้าน่ะ
อ่าไปเกี่ยวหญ้าแถวนั้นอืม
ก็เลยเจอ
มันเกี่ยวยาไปหดอ่ะ
อืม อืม อันนี้เรากลบเข้าไปแล้วใช่ไหม
เขาสงสัยไก่ไก่ครับไก่มาเขี่ย
กลบกลบครับผมอ๋อโอเค หนึ่งชี้ด้วย
ก้อนนี้เขาทับ
อย่างนี้
อ๋อทับไว้
ก็เลยมาเหยียบดินไม่ยุบแล้วเลยสงสัย
อืม อืม
เลยถามพ่อเพื่อนว่า ไก่มันตายมาฝังที่นี่เหรอ
อืม
ไม่ได้ฝัง
อืม
ก็เลย ก็เลยขุดดูไปเจอเป็นถุง
อืม
ก็เลย เอาลูกชายมาดู ลูกชายไขดูก็บอกว่า สงสัยจะเป็นยาบ้า แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่มาดู
ติดนี้อยู่ไหม
แต่ก่อนไม่มีเลย
อ๋อ ไม่มีแสดงว่าเขาไปเอา
ก็เลยสงสัยไง
อ่าใจไหม
ก็รู้ว่าเป็นเจอยาบ้าครั้งแรกผมก็ตกใจมากครับตกใจมากทีแรกผมก็ถ่ายวิดีโอไว้
อ่า อ๋อ
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะครับผมให้แม่ถ่ายให้ว่าเพื่อเป็นหลักฐานนะครับเพราะว่าแม่เขาไปบอกว่าเจอกล่องอะไรไม่รู้แต่ให้มาถ่ายวิดีโอก็เลยเจอเป็นยาบ้าเจอเป็นยาบ้าเลยต้อง
อ่า อืมบรรจุอยู่ในอะไรยังไง
บรรจุอยู่ในกล่อง
กองกองยา
กล่องยาเลยครับ
แบบเหมือนกองยาพารา
อืม
ครับผมสี
นะ
อ๋อ
ขาวๆแล้วก็
สีขาว
แล้วก็ให้แล้วก็ให้แม่ไปให้พ่อไปตามอ่าผู้ใหญ่บ้านอบตอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็สักพักผมก็เลยโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยมาดูพื้นที่ตรวจสอบครับว่าเป็นยาบ้าจำนวนเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเม็ดครับ
ไม่บ้าง
แล้วแล้วก็แล้วก็ได้แล้วถามว่าตกใจไหมตกใจผมก็เลยต้องไลฟ์สด
อืม
ผมก็เลยต้องไลฟ์สดเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความบริสุทธิ์ของผมครับผมก็เลยต้องต้องไลฟ์สดครับแล้วก็แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่ไปที่โรงพัก
บริสุทธิ์ อืม
ครับผม
ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะครับผมว่ามีไม่รู้ว่าใครมีความประสงค์ยังไงอันนี้ไม่รู้นะครับว่ามีความประสงค์ที่จะคุณจะเอามาฝากบ้านเราไหม
อ่า อืม
หรือคุณที่จะกลั่นแกล้งอันนี้เราไม่รับเราไม่รับรู้เราหรือคือเราไม่รู้ไงครับว่าประสงค์เขาคืออะไรแต่คือถ้าถ้าเกิดว่าคุณจะมาฝากมันก็ไม่ควรใช่ไหมครับ
อ่า อืม
มันก็ไม่ควรที่จะต้องเอามาฝากอ่าข้างบ้านเป็นพื้นที่ดินของแม่ของพ่อของยายเรานะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ครับผมผมก็เลยคิดว่ามัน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 ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ครับผม
คาดว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อที่จะไปแจ้งตำรวจให้มาขุดมาค้นแล้วให้เรา
ก็
ถูกต้องดำเนินคดีอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ผมอันนี้ผมยังไม่ไม่ไม่รับทราบครับผมยังไม่รู้ว่าความประสงค์เขาจริงๆคืออะไร
ไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเรา เราเราไม่มีศัตรูคู่อริไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ครับผม ไม่มีนะครับศัตรูไม่มีครับ ไม่มีเลยครับไม่มีศัตรูนะครับผมไม่มีศัตรูแต่ก็คือไม่รู้ว่าความประสงค์เขาคือยังไงแต่ถ้าถ้าเกิดว่าเอ้ยของคุณเอาไปไว้บ้านคุณก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะครับแต่สิ่งเสพติดที่คุณเอามาไว้ในพื้นที่ของพ่อแม่เราของ
อืม อ่า
ของผิดกฎหมาย
ครอบครัวเรา นะครับมันเป็นสิ่งที่ของผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมันก็ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับผม สวัสดีครับเนื่องจากตรงนี้คือพื้นที่ ของบ้านผมนะครับผมก็คือตรงหน้าของหนึ่งศุภโชคนะครับ พ่อผมว่าอันนี้คือหยังพี่น้อง อันนี้แม่ผมมาเปิดเห็นนะครับมาผมจะมาเปิดเบิ้งนะครับ เบิ้งซอยกันเด้อ เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง ผมรู้ว่านี่คืออหยัง นี่ ถุงอหยังพี่น้อง ถุงอหยังจ้าวะ แม่แม่มาถือกล่องก่อนหน่อยเอ้า พ่อ พ่อ แม่มาถือกล่องมือนี่ เอาเบิ้งได้ครับ พบเจอที่นี่นะฮะอ่ะถือ ถือท้ายขึ้นสูงรถ เบิ้งท้ายขึ้นสูงมันเห็นคนไหม โอ้ยเออนี่ มาอย่าเข้ามาไกลๆเบิ้ง มันคืออะไร เบิ้งครับพี่น้องครับ เบิ้งมันคืออย่างนะครับ มา เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ฮะ เรียบร้อยเด้อครับเด้อ ผมหนึ่งศุภโชคนะครับพบเจอเรียบร้อย สารเสพติดครับผมพี่น้องสารเสพติด เรียบร้อยครับ